ขณะนี้นะคะเรากำลังจะจับฉลากนะคะ น้องๆทีมเต้นนะคะ เราจะเริ่มจากสีเขียวนะคะ คือทีมที่ไม่ได้เต้น cover dance นะคะ ส่วนสีส้มเป็นทีมที่เต้น cover dance เราจะจับฉลากนะคะ ถ้าคุณทอยเป่ายิ่งฉุบแพ้ เริ่มจับ cover dance ก่อน แต่ถ้าคุณทอยเป่าชนะ เริ่มจับสีเขียวก่อน โอเคหนึ่งสองสาม
ชุบไอ้เหี้ย
โอเค ต้องจับอะไร cover dance ก่อนใช่ไหม
สีส้มสีส้ม
สีส้ม อ่ะ เฮ้ย คุณทอยไม่เขย่าก่อนเนาะ มันต้องเขย่ากันดิ
อ่าเอาใหม่เอาใหม่อุ้ยอุ้ยอุ้ยเอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ขยับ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 
โอ้ อ่ะเขย่าอ่ะนะอ่ะ โหเขย่าแบบเหมือนไม่เขย่าอ่ะ
ไม่ไม่ขยับ
โอเคค่ะ ทีมแรกมาเลย
เอ๊ะ ฮึบ อันที่หนึ่ง แทมแทแดมแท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 มอะไรเนี่ย
อะไรร่วงหรือเปล่า
Devil Heart
Devil Heart โอเคครับผม
Devil Heart ที่ทีมไหนนะ
ทีมจากจากไหนนะ จากหอวังนนท์หรือเปล่าไม่แน่ใจโอเค
อ่ะ
Devil Heart นะคะ ทีมแรก อ่ะ ด้วยความที่สีส้มเยอะกว่านะคะ เราจะจับสีส้มสามต่อสีเขียวหนึ่งนะคะ
แปะไว้
โอเค คุณทอยจับอีกสองสีส้ม
อีกสองอันนะฮะ
เขย่าด้วยเขย่า
ขยับขยับก่อน
มันจะได้แบบว่าดูเป็นกลาง อ่า อย่าอย่าลืมโชว์กระดาษนะเดี๋ยวน้องหาว่าเราโกหก
อ่ะ อันที่สอง
โอเค ปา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  อะไรอะ
อ่านว่าอะไรเนี่ย มัง Monkey Queen ป่ะใช่ป่ะฮะ
อ่าใช่ Monkey Queen โอ เค
Monkey Queen ครับผมอันที่สอง
อ่า Monkey Queen ครับ
ไป อันที่สาม
ใช่แล้ว
มาแล้วอันที่สามชื่อสั้นมากเลย
อะไร ติ่งนะครัช
ติ่ง
ทีมติ่งนะครับ
น่ารักอะ
น่ารักอ่ะ ต่อไปสีเขียวค่ะเขย่า
ชื่อติ่ง อ่ะสีเขียวนะ
คิดว่าเขย่าโคอาล่ามาชไม่สิเขาไม่ใช่สปอนเซอร์เรา คิดว่าเขย่าอะไรก็ได้
นี่ไงพูดถึงแล้วก็ไปขอเลยสปอนเซอร์ อ่ะฟึบสีเขียวนะฮะ ปึ๊บ The Darkness อ่ะแปะไว้
ต่อไปสีส้มต่อครับผม <laughs> จากที่มันมีเยอะ
สีส้มนะฮะ
ใช่
อ่าอะไรเนี่ย Sexy Bad for Girl ครับ ใช่ไหมครับพูดถูกป่ะ
ใช่ใช่ใช่
Sexy Bad for Girl Girl อ่ะต่อไป
อันนี้พูดผิดไม่ได้เดี๋ยวเดี๋ยวครูภาษาอังกฤษตีตายเลยแหละ
ใช่ใช่เดี๋ยวผมสั่งมาโอ้ยรีบเปิด ยังไม่ได้เขย่าเลยเอาใหม่เอาใหม่เก็บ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  เขย่าก่อนเขย่าก่อน
ต้องรีบนิดนึงนะคะเพราะว่า
ลืม ตะกี้ลืม
เดี๋ยวความจำเต็มคลิปเราจะอัดไม่จบ
เดี๋ยวจะหาว่าลำเอียงนี่ อะไรเนี่ย Independence ครับ Independence
โอเค Independence
ได้ ครบหรือยังขาดอีกหนึ่งอันอ่ะ สีส้มขาดอีกหนึ่งอัน <laughs> อ่ะเอาแล้วนะ แทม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 อุติกันแทมอะไรเนี่ย โอ้ดูเป็นชื่อไทยมากนะธรรมริน
มาดิ
ธรรมริน อ่ะ
ต่อไปจับน้องเขียวต่อค่ะ
น้องเขียวนะฮะน้องเขียว โอเค เอาไหนเรียนนี้แล้วกัน อ่ะ The ทูฮันเดรด Thailand
อะไรคือ The ทูฮันเดรด
สองร้อย
The Zoo Thailand
เอาเดอะสู้ คัดคัดตัดตัด
ไม่ตัดไม่ตัดเราใช้ความผิดพลาดเกิดขึ้น The Zoo Thailand นะคะ
เขียนอย่างเงี้ยดูดิดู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 
ไม่มันคือตัวไม
สู้
ไม่
โอ้โห
ไม่คุณทอยมองผิดไม่ไม่ The Zoo Thailand
เสียงดังจนผมไม่เกิดสมาธินะครับ เดอะสู้แล้ว
ข่าวข่าวไอ้เขียนสองร้อยอะ
คืออะไร
เพราะว่าทีมอะไรวะ
ก็เดอะสองร้อยไทยแลนด์นี่เห็นไหมสองร้อยจริงๆเนี่ย
ไม่ The Zoo โอเคโอเคไอ้ผิดเองไอ้เขียนผิดไอ้เขียนผิด
ตัวแซดมันเหมือนสองอ่ะ ตัวแซดเหมือนสอง
เออตัวแซ่เหมือนสอง ขอโทษทาง The Zoo ด้วยนะคะที่ว่าคนจับฉลากเราอ่านผิดนะคะ เราจะอนุญาตให้ทาง The Zoo อุ้มค่าได้นะคะหลังจบงาน
มา อันต่อไปเราขอแก้ตัวนะฮะแทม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  เราจะอ่านไม่ผิดแล้วคราวนี้ Beast Act
เออ
นี่อุ้ยเหี้ย กระตุกนิดนึงนะฮะ อ่ะได้ยังได้ยังปึ๊บ
สีส้มสีส้ม
ทีมต่อไปจะเป็นทีมอะไรเอ่ยตึ๊บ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 
ตัวหนังสือมันมองไม่ค่อยชัดอะไม่เป็นไรหรอก
ฉันใช้ดินสอเขียนเนี่ย
อ่ะ แทมแทมแทมแท
ใครโทรมาใครโทรมา
ม แทมแทมแทมโชโกะมอนสเตอร์ครับผม อ่า สามสุดท้ายของสีส้มอุ้ยยังไม่ได้เขย่าลืมอีกแล้ว
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
สองรอบมาเลย เอามามามาเขย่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 า
ตัวอย่างนี้เราจะยกความผิดทั้งหมดให้เป็นของคนเขย่านะคะทางเราไม่เกี่ยว
อ่ะโอเค ต่อมานะฮะ แทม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  X l ใช่ป่ะ
แหลก
X แหลก
ใช่ไหม
X แหลกครับผม X แหลกครับผมอ่า ขอประทานอภัยมาณที่นี้ถ้าอ่านชื่อผิดเยอะแยะเต็มไปหมดนะ <laughs> เนื่องจากอ่านไม่ค่อยออก ดูจากลายมือก็งงๆเลยนิดนึงไงไม่เป็นไร อ่ะสีเขียวนะสีเขียว ตึบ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  จับว่านี่มาจับมามาจับมาเร็วสูงให้หน่อย
โอเคนะ จะได้ทีมอะไรวะ
ไหนได้อะไร
ได้ Eastern Dance Crew นะคะตามนี้นะ น้องส้มต่อ
Eastern Dance School น้องส้มต่อนะฮะเดี๋ยวก่อนเดี๋ยว เติบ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  Umbrella ครับผม Umbrella นะทีมต่อไป
มันคือยี่สิบเปอร์เซ็นต์อะ
ก็แบตจะหมดแต่สิ ถ่ายไปเถอะ ยังไม่หมดหรอก
แทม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 แท็บแท็บแท็บชื่ออะไรครับเนี่ย
ไหนอะ เซนิชป่ะใช่ไหม
เซนิช
ใช่ไหมน่าจะใช่นะไม่ใช่ขอโทษด้วยนะคะ
เซนิช
ทีมงานเราตกค่ะ
คุณพี่
ทีมงานเราตกภาษานะคะ
จังหวะนี้นี่คืออ่านไม่ออกแล้วจริงๆฮะช่วยบอกด้วยว่ามันอ่านว่าอะไรนะครับผมตอนนี้ทางทางเราก็งงๆกันอยู่ <laughs> ขอบคุณมากเลยครับโอเคเป็นว่าทีมนั้นต่อไป
คุณทอยคะเร่งจับค่ะเดี๋ยวแบตโทรศัพท์หมด
<laughs> โดนทีมงานเร่งแล้ว ปึ๊บอ่ะ แทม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  เดอะกูใช่ไหมฮะ
โอเคค่ะเดี๋ยวกูใช่
เดอะกูเดอะกู อ่ะโอเคต่อไปน้องเขียวมาแล้วน้องเขียวช่วยจับเลยแล้วอ่ะ
ทำไมต้องเป็นฉัน โอเค
ผัดกันไงส้มเขียว
เอ่อ Female Gangsta นะคะ โอเค น้องส้มต่อแอะ
น้องส้มต่อนะฮะ มา ขยับมาขยับมา อันไหนดีอันนี้อันนี้ อันนี้อันนี้โอเคอ่ะคุณเอาอันนี้ ห้า Angel ครับผม
Fire Angel
Five Angel นะฮะตอนนี้
แต่นี่น้องเขาเขียน angle นะ
Angle เหรอฮะชื่อทีม Angle หรือ Angel ครับ อุตะ
ไว้ไว้ถามทีหลังนะคะ
ไว้ไว้ส่งคลิปมาบอกผมด้วยนะ อ่ะทีมต่อไปนะครับผม แทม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 อุ้ย เอาไหม ตะกี้กาวมันเหนียวฮะก็เลยติดมาสองอันในนี้เขย่าอีกทีหนึ่ง แทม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 แทบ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  มันอ่านว่าอะไรเอ่ย มาเวลมามา
ไหน
มาเวลสเกลมาเวลสเกล
อ่า
Marvelous Girl
มาเวลสเกล
น่าจะใช่
มันแปลว่าอะไรครับเนี่ย เออชื่อชื่อน่ารักดีครับโอเค อ่ะทีมต่อไปนะครับทีมต่อไป ติดแล้วเอาใหม่เอาใหม่ อะไรเนี่ย ฮึบอ่ะ ปึ๊บ Why We Dance ครับผมทีมต่อมานะฮะนี่คือ Why We Dance ครับผม อ่ะ ทีนี้อันน้องเขียวมาอีกแล้วน้องเขียว
จับเลยไม่เอาจะจดขี้เกียจ <laughs> จับเลย
ทีมงานขี้เกียจแล้วนะอ่ะมาทีนี้ผมจะเปิดแล้วนะ The C The Sus ใช่ไหมฮะ The Sus
ใช่น่าจะ
Oh my god ชื่อแต่ละอันนี้อ่านอย่างยากเลยครับขอบอก
จริงๆเขาอ่านง่ายค่ะ แต่เราโง่ เราโง่เป็นความผิดของเรา
เอาแล้ววันนี้ทีมงานด่าโง่เลย โอเคนะฮะ สีส้มต่อมา แทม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 แท็บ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  Synergy of Soul ครับผม Synergy of Soul
โอเค
ว้าว ไอเดียดีนะฮะเนี่ยตั้งชื่อ
โทรศัพท์มันใส่อยู่
ลืมแล้วลืม เขย่าก่อนเขย่าก่อนแดบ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 อ่าหนึ่งอันนะฮะ ที่จะได้มากับเรา
สองสายไม่ได้รับ
แทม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  start do it ฮะ อุ้ย stop start
Start ดูอีกนะ
อ่า
ชื่อใกล้กันมากเลยฮะ stop start
ขอโทษนะแทน
Start ดูอีก
ทอย คือ
โอ้ยแล้วเดี๋ยวแบตหมด รีบรีบก่อนเดี๋ยวแบตหมด
คือมึงจะแทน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 ทำเหี้ยอะไรตลอดทุกอันวะ
เร็วเร็วเดี๋ยวแบตหมด
ลง YouTube
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวแบตหมด
เขียนบทอยู่เว้ย
ไปเขียนบทต่อเร็วเร็วเดี๋ยวแบตหมด
แทมแทม
มึงไม่
นั่นเลย
แทมแท
เลย
มแทมแทมชื่ออะไรครับเจ้านาย
The greatest
ก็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 
The greatest ครับ
โอ้โห โหดนะคะโหด
โอ้ย
เขียนบทอยู่นะคะโดนกวน
โดนกวนนะกำลังเขียนบท คงไม่ต้องเขย่าแล้วมั้งเนอะ
โอเค
อ่ะ
เฮ้ย เดี๋ยวก่อนมันเหลือสุดท้ายเป่ายิงฉุบ ชนะสีเขียว
อ่ะชนะสีเขียวแพ้สีส้ม
แพ้สีส้มหนึ่งสองสาม
ชุบ ชุบ ชนะสีเขียวก็เอาไปสีเขียว
สีเขียวค่ะ
แทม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 แท
ยังอีกยังอีกพลอย
มแท ม
ยังอีกมึง
Gravity นะครับผม ทีมรองสุดท้ายคือทีมทีมชื่อว่า Gravity นะฮะ โอเค อันสุดท้ายฮะ ตามที่ตกลงกันไว้
ไม่ใช่ หมายความว่าที่หวังฉุบคือจะแค่จับอันไหนก่อนแค่นั้นจะ
จับมือ
ใบเดียวยังแย่งกันจับนะ
แทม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 
แทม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 เดี๋ยวก่อน เขียนซ้ำค่ะ ขอโทษด้วย ครบแล้ว
อ้าวแสดงว่าครบแล้วใช่ไหมฮะ
ครบแล้วนะคะ เขียนซ้ำนะคะ The Greatest เขียนซ้ำขอโทษด้วยจริงๆนะคะ ใบนี้ไม่เกี่ยวนะคะ ปิดท้ายที่ทีม Gravity นะคะ
ฉีกทิ้ง
ฉีกทิ้งก่อนนะคะ แควก